สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันวันที่ 9 มิถุนายน 2566 เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ มาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์พี่น้อง อันนี้เพาะพันธุ์เด้พี่น้อง ของก็สิเพาะ ตะพันใหญ่มา สถานีตำรวจภูธรกองทู กู่ทอง ของก็ใส่เพาะนี่แหละพี่น้อง ครั้งแรก ยากหลายพี่น้อง บ่มีเวลาเพาะ เขาเลยไปเพาะนี่นะครับ ใส่บ่อพลาสติกเด้ บัดนี้ย้ายมาอยู่พี้ บ่มีบ่อซีเมนต์นะครับ บ่อพลาสติกก็คือบ่อซีเมนต์นั่นแหละ คล้ายๆ กันนะครับ เบิ่งนี่ล่ะ ตัวเมีย 75 ตัวผู้ 90 นะครับ ห่างกัน 15 ตัว ท่านเกาะกันอยู่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ 5 โมงแลงนะครับ เนี่ย ไข่ถิ่มสองเทื่อล่ะ พี่น้องเอ้ย เสียดาย เพาะบ่ทันจังวะ เฮ็ดบ่ทันนะครับ บ่ค่อยมีเวลาเลยมาเฮ็ดนะครับ นี่ แต่เบิ่งมื้อนี้สิออกไข่หลายบ่มื้ออื่นนะครับ เพราะมื้อนี้มื้ออื่นสิออกไข่หลายบ่พี่น้องว่า แต่เบิ่งเขาไข่ถิ่มสองเทื่อเลย มื้อนี้เขาจะไข่หลาย ก็เลยเอาลงให้ปรารถนาเพิ่นมื้อนี้แหละพี่น้องเห็นบ่ บ่ค่อยตัวใหญ่ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้กับตัวน้อยนึงคือเก่านะครับ เหี่ยวให้กินจักเทื่อตัวเมียนะครับ ให้กินแต่ตัวผู้นะครับ พู้นนะ จั่งเขาไข่ถิ่มนะครับ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่พี่น้องว่า แต่เบิ่ง 75 คู่นะครับ แต่ว่าตัวผู้เกินไป 15 ตัวเมีย 75 ตัวผู้ 90 เป็น 165 ตัวรวมในนี้นะครับ เนี่ย สวยๆ พี่น้อง แต่เบิ่งผมพาเบิ่งข้างนอกบรรยากาศทั่วไปนะครับ ว่าเฮ็ดจังได ว่าเฮ็ดจังไดพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ย่างมาไกลเห็นบ่ นี่ผ้าดำปูนะครับ ก้นดินขึ้นมาผ้าดำปูนะครับ น้ำสูงประมาณคืบหนึ่งนะครับ ประมาณ 15 เซน บ่ถึง 20 เซนในน้ำ นี่ เห็นบ่ เสียกมาใส่ต้นไม้เลยนะ นี่ อันนี้สำหรับใส่นั่นมานะครับ พุ่น แนวหา แนวเดินผ้าเดินนะครับ เนี่ย เอามุ้งเขียวเฮานี่ละปิดไว้เลย ยามมื้อเช้าถ้าเบิ่งเฮ็ดจังไดนะครับ เห็นบ่ เพียมัดใส่ต้นไม้เลย เพีย เพีย เข้าหน้าเด้พี่น้องเบิ่ง ที่เฮ็ดเพิ่นเสียกหลายขนาด ต้องใส่เสียกหลายเลยพี่น้อง นะ ดึงใส่ต้นไม้ไว้เลยพุ่นนะ ผมว่าท่านบ่อยู่นะครับ แต่สิเอาเสามาตั้งไว้ย่างเอาบ่อยู่ พอดีมันอยู่นี่มีป่านะครับ ต้นไม้หลายก็เลยเสียดใส่ดีดีพุ่นนะ เห็นบ่พี่น้อง วิ่งวานใส่ไข่ใส่นี่ทางอื่นนี่ 3.5 คูณ 6 นะครับ กว้าง 3.5 คูณ 6 เอาผ้านี่ 3 เมตร 60 เลยนี่ กว้าง ยาว 6 เมตรนะครับ นี่ มันซื้อมาได้ 2 ปีนี่แหละ ปีกายได้ใส่หน่อยนึงนะครับ มากุ้ม ปีนี้เขาก็เริ่มใส่นะครับ นี่ วันที่ว่าใส่ผ้าก็ได้ใส่คือเก่านะครับ เห็นบ่นี่ เอามาจากบ่อพุ่นนะ บ่ออยู่บ้านโนนนาสีพุ่นนะพี่น้อง มาใส่ ใส่ได้ 4 ปีแล้วนี่ มุ้งเขียวใส่ 4 ปีแล้ว มันสอมเอา สอมเอา พี่น้อง ห้อยเย็บตรงนี้ เย็บขึ้นจอดเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเศร้าจะออกหลายมันได้ไข่นะครับ สิพาเบิ่ง เอาวิธีเอาแม่พันธุ์ไว้นะครับ อันนี้เอาไว้แต่หว่านไข่ได้เนี่ยพี่น้อง ว่าหว่านไข่มื้ออื่นนะครับ ใส่น้ำโซลาร์เซลล์ของเพิ่นนะครับ มันเซาเพิ่นอยู่ ไม่เซาดอก เพิ่นให้เฮ็ดนะครับ เนื้อโตนซากนะพี่น้อง เอาเฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่นว่า เขาก็เฮ็ดเพิ่น อาศัยบารมีพ่อแม่เพิ่นดูแลค้ำเลี้ยงนะครับ พุ้นนะ เนี่ย ข้างเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยรักพี่น้อง เบิ่งตัวเมียนะครับ ตัวผู้บ่เบิ่งดอก ขี้คร้าน มันไกล กลางห้องเขาอยู่ไฮ่นา ให้เมียเขามาน้ำ เอาอาหารเขากินอยู่บ้าง กินดีดี เมื่อไหร่ตัวนี้ เดี๋ยวทั้งนั้น คือว่าอาหารนะครับ เดี๋ยวอาหารมาหยอดเขาอีกก่อน ดีดีกิน เขาหิวนะครับ มันบ่ได้ป้อนเขาโดน เขาเลยหิว เอายาเขากินพร้อมนี่พี่น้อง ฟอก 5,000 อย่าลืมนะ เพราะว่ามันเป็นโรคเป็นไข้ดี เราต้องป้องกันให้เขานำนะครับ ว่ามันสิบ่ใส่ยาก็บ่เรียบ บ่ใส่ยาก็มีสิทธิ์ร่วงคือกัน ถ้าใส่ยาก็มีสิทธิ์ร่วงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง กินดีดี เห็นบ่ล่ะ มุ่นอยู่ต่ำๆ บ่กิน ผู้แรกมันก็สิอยาก มีน้ำ มีน้ำสิลอยดี เพราะว่าเขามัก ตัวใดมันลอยกับกับนะ อยู่พุ่นมันก็ได้อยู่น้ำปานใด มันบ่ลอยปานใดนะครับ เขาเลยบ่อยาก แต่ว่าเขาก็กินอยู่ เขาเห็นอยู่ก็กับคือเก่านะ หิวมานะครับ ถืกกิน มันถืกกินเนี่ย ถืกกินนั่นปลาป่นนะครับพี่น้อง นี่ อยู่นี่ยังอยู่ประมาณจัก 775 เอาไป 75 150 ยังอยู่ประมาณ 70 ตัว 80 ตัวอยู่นี่ คิดว่า เอาไปเครื่องหนึ่ง เพาะเครื่องหนึ่งนะพี่น้อง มี 150 คู่ 150 ตัว เพาะเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้อาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวหมู่นี้ไว้อาทิตย์หน้า มันก็บำรุงเขาไว้นะครับ เอาอาหารเขากิน เอายาเขากิน จัก 3 มื้อ 4 มื้อต่อกัน แข็งแรงกันไป ไข่ออกดีเป็นหยัง คันบ่ไข่ถิ่มก่อนนะครับ นี่ เราต้องแยกออกเด้อบัดนี้ หมู่นั้นเราก็ต้องเอาแยกออกก่อน ถ้าบ่แยกเขาก็มันก็สิผสมกันนะครับ มีผมจะเอาผ้ามาแยกอยู่นะครับ เอาผ้ามา เอาอีกผืนหนึ่งใส่แยกออกนะครับ แยกกันไว้ แยกอยู่นำกัน อยู่นำกันหลงกันนะครับ คันแยกเป็นสองคอกนี่พอดีเลย มันแยกบ่ได้ตัวละ เอาผ้าผืนหนึ่งมาซ้อนเอาเขาได้นี่แยกได้พี่น้องนะครับ กินดีตลอดทั้งนี้ ทั้งน้ำ ทั้งบุญน้ำหน่อยบ่อยาก สิกินอยู่นะครับ เอาตัวนั้นคือสีห้อง มันตัวผู้ใหญ่ดิ เอฟ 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 ว่าตัวผู้ใหญ่ดิผมว่านะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มื้ออื่นถ้าเบิ่งผลงานนะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ